เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของความทุกข์แล้วในโลกมนุษย์เนี่ยมีความทุกข์มากเหลือเกิน สัตว์ที่เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ยมีความทุกข์มีความทรมานมากมาย เราเพียงแต่ว่านึกถึงความทุกข์ของสรรพสัตว์ หรือสัตว์บางหมู่บางเหล่าที่เขาได้รับความทุกข์แล้วเราก็แผ่กรุณาไปให้ ขอให้เขาเหล่านั้นพ้นจากทุกข์แม้เราจะไม่ได้ไปเห็นเราก็พอจะคาดคะเนได้ถูก เช่นอย่างเราได้ข่าวว่าไฟไหม้บ้านของคนนั้นไฟไหม้ตรงนั้นไฟไหม้ตรงนี้ น้ำท่วมที่นั่นตรงนั้นถูกพายุพัดบ้านพังเขาได้รับโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจนกระทั่งล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เขาถูกข่มเหงรังแก เมื่อเราได้ข่าวความทุกข์ยากลำบากอย่างนี้เราก็สำรวมจิต ให้เป็นสมาธิ แล้วเราก็ปรารภเอาความทุกข์ของสัตว์เหล่านี้เป็นอารมณ์ โดยแผ่เมตตา บริกรรมในใจไปว่า สัพเพสัตตา ทุกขามุจจันตุซึ่งแปลว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นทุกข์จงพ้นจากความทุกข์นั้นเถิด ความรู้สึกในใจเนี่ยขอให้เราคิดว่า สัตว์ทั้งหลายที่เขาเป็นทุกข์เนี่ยจะเป็นทุกข์เพราะไฟไหม้บ้านจะเป็นทุกข์เพราะน้ำท่วมจะเป็นทุกข์เพราะโจรปล้นจะเป็นทุกข์เพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจะเป็นทุกข์เพราะถูกพายุพัดจะเป็นทุกข์เพราะแผ่นดินไหว อย่างไรอย่างหนึ่งก็ตามเราก็แผ่ กรุณาไปให้โดยบริกรรมว่าสัพเพสัตตาทุกขามุจจันตุ สัพเพสัตตาทุกขามุจจันตุสัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์จงพ้นจากทุกข์นั้นเถิด สร้างความรู้สึกไว้ว่าขอให้เขาเนี่ยพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นเถิดเราแผ่อย่างนี้ลงบ่อยๆบ่อยๆแล้ว จิตจะสงบลงในทางปฏิบัตินั้นแทนที่จะเศร้าหมองกลับจะสงบลงสงบลงเพราะว่าเรามุ่งเอาความทุกข์ของสัตว์เนี่ยเป็นอารมณ์ไว้ แล้วก็มุ่งที่จะให้เขาเนี่ยพ้นจากความทุกข์เหล่านั้นส่วนมากการปฏิบัติในด้านนี้เราไม่ค่อยนิยมปฏิบัติกันเท่าไหร่นัก ในทางปฏิบัตินั้นส่วนมากนิยมเจริญเมตตา ชอบแผ่เมตตามากกว่า อย่างเราจะเห็นได้ทุกครั้งที่มีการทำกุศลเสร็จลงแล้วเรามักจะเชิญชวนแผ่เมตตาต่อกัน แต่กรุณาเนี่ยเราไม่ได้แผ่ ทั้งๆที่คนควรจะได้รับกรุณาจากเราเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก คนที่เขามีความทุกข์ความเดือดร้อนยังมีอยู่อีกมาก แม้แต่คนที่กำลังเจ็บป่วย อย่างเราไปเยี่ยมคนเจ็บเราควรจะปฏิบัติจิตอย่างไร คนเจ็บนั้นเป็นคนที่กำลังมีความทุกข์ กำลังได้รับความทุกข์ทรมานวิธีวางจิตเมื่อเราไปเยี่ยมไข้ หรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย เราต้องวางจิตอย่างนี้ ใช้คำว่าสัพเพสัตตา ทุกขามุจจันตุ ว่าสัตว์ทั้งหลาย ที่มีความทุกข์ จงพ้นจากทุกข์นั้นเถิดถ้าท่านมีสมาธิจิตดีท่านอาจจะช่วยเปลื้องทุกคนเจ็บเขาอาจจะหายจากเจ็บก็ได้ด้วยอำนาจจิตของท่านวิธีรักษาโรคที่ว่าแม้คนนั้นนั่งทางในรักษาโรคเก่ง คนนี้นั่งทางในรักษาโรคเก่ง รักษาด้วยอะไรวิธีรักษาด้วยจิตเนี่ยและก็จิตอธิษฐานอย่างนี้แหละ ใช้สัพเพสัตตาทุกขามุจจันตุและเราก็ เอาจิตของเราเนี่ยเพ่งไปยังคนเจ็บว่าขอให้เขาพ้นจากทุกข์ทรมานอันนี้เถิด ถ้าสมาธิจิตเราสูงจิตเราบริสุทธิ์เรามี บุญญาธิการมาก ผู้นั้นพ้นจากทุกข์ทันที ดังเช่นพระพุทธองค์ได้ช่วยเหลือ อุบาสิกาผู้หนึ่งเป็นทุกข์เป็นทุกข์จากบาดแผล บาดแผลที่เธอเป็นทุกข์เนี่ยเป็นที่น่อง อุบาสิกาผู้นี้มีศรัทธามากเหลือเกินคอยปรนนิบัติพระพอเย็นเข้าก็เดินไปดูว่าพระกุฏิไหนท่านขาดเหลืออะไรบ้างองค์ไหนอาพาธก็ช่วยเยียวยารักษาให้ ไปเจอพระภิกษุองค์หนึ่งเข้าเป็นไข้ ฉันอาหารไม่ได้ ตอนเย็นเอจะช่วยบรรเทาทุกขเวทนาของพระท่านได้อย่างไรครั้นจะทำซุปไปให้เนื้อก็ไม่มีผลสุดท้ายเธอแร่เนื้อที่น่องของเธอเนี่ย ชิ้นหนึ่งเอาไปทำซุปแล้วก็เอาน้ำซุปเนี่ยไปให้พระองค์เจ็บเนี่ยฉัน ท่านฉันแล้วท่านก็หายหายจากอาพาธเธอก็ดีใจว่าได้ทำบุญเอาเนื้อตัวเองนะแร่เนื้อตัวเองเนี่ยแล้วไปต้มเป็นซุปพระท่านก็ฉันอร่อยไปเลยหายจากไข้ส่วนตัวเองนั้นต้องเป็นทุกข์ทรมาน เวลาไปเฝ้าพระพุทธองค์ก็เอาผ้าเนี่ยพันแผลพระพุทธองค์ก็ทรงทราบด้วยพยานแล้วว่าอุบาสิกาผู้นี้ศรัทธากล้าได้แร่เนื้อตัวเองต้มซุปเอาน้ำซุปถวายพระที่ท่านอาพาธจนกระทั่งพระท่านหายจากอาพาธพระพุทธองค์ก็แผ่กรุณาเนี่ยให้และขอให้เธอจงพ้นจากทุกข์อันนั้นเถอะ เนื้อเนี่ยงอกเต็มขึ้นมาได้เนื้อที่เธอแร่ออกไปต้มซุปถวายพระเนี่ยงอกเต็มขึ้นมาแล้วเธอก็หายจากความทุกข์อันนั้นเป็นปลิดทิ้ง อย่างนี้ก็มีและมีสตรีอีกท่านหนึ่งนั่นตั้งครรภ์แปลกมาก เธอตั้งครรภ์เจ็ดปีไม่ยอมคลอดทารกอยู่ในครรภ์เนี่ยเจ็ดปีไม่ยอมคลอดแม้ทรมาน ปวดร้องทุกวันทุกวันด้วยความทุกข์ทรมานวันนั้นก็ไปเฝ้าพระพุทธองค์พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าน้องหญิงจงพ้นจากทุกข์อันนี้เถอะเธอก็คลอดบุตรออกมาด้วยความสะดวกสบาย ก็พ้นจากทุกข์ ท้องมาเจ็ดปี ไม่ยอมคลอดพอคลอดออกมาเด็กก็พูดได้เลยเจ็ดปีแล้วนี่เธอก็พ้นไปจากความทุกข์เด็กก็น่ารักช่างเจรจาเอ็นดูไอ้ความทุกข์ที่เคยทรมานมาเจ็ดปีเนี่ยลืมหมด วันนั้นนิมนต์พระพุทธองค์กับพระสารีบุตรพระอานนท์ไปฉันที่บ้าน เธอก็แนะนำลูกให้มากราบ พระพุทธองค์นะไปกราบท่านสารีบุตรไปกราบท่านพระอานนท์พระสารีบุตรท่านก็ชวนคุย ล้อเด็กเล่น เด็กก็ชอบไปสนทนากับพระสารีบุตรด้วยความสนิทสนมเธอเห็นลูกไปกราบพระสารีบุตรก็แหมดีอกดีใจ ว่าลูกเราเนี่ยช่างเจรจานะมีความสุขเหลือเกินผู้เป็นแม่มีความสุขมาก พระพุทธองค์ก็ ตรัสถามแสร้งตรัสถามว่า ถ้าเธอจะมีบุตรชายอย่างนี้อีกสักห้าคนเอาไหม เอา <laughs> ทั้งที่เป็นทุกข์เราบอกว่าเอา บอกถ้าจะมีลูกอย่างนี้อีกสักห้าคนก็เอาสักสิบคนก็เอา พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเนี่ยเพราะความประมาท โตตั้งครรภ์ตั้งเจ็ดปีเป็นทุกข์เหลือเกินเนี่ยลืมหมดเลย บอกอยากจะมีลูกอีกถ้าอย่างนี้แล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้อยากจะมีอีกสักห้าคนสิบคนทั้งๆที่มีแต่ละคนเนี่ยทุกข์เจียนตายก็อยากจะมีอีกเนี่ยด้วยความประมาทอันเนี้ยด้วยอำนาจของจิตที่พระพุทธองค์ไปช่วยปลดเปลื้องเพราะฉะนั้นท่านจะไปเยี่ยมใคร ที่เขาเจ็บป่วยหรือเป็นทุกข์ ขอให้ทำจิตให้เป็นสมาธิถ้าเคยอบรมสมาธิด้วยยิ่งดีทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็แผ่ไปยังคนเจ็บว่าขอให้ท่านผู้เนี้ยคือตั้งจิตว่าท่านผู้เนี้ยกำลังเป็นทุกข์ ขอให้เธอจงพ้นจากทุกข์อันนี้เถอะเพียงแค่เนี้ยท่านอาจจะช่วยให้เขาหายจากโรคได้อาจจะช่วยให้คนป่วยหายป่วยได้อาจจะช่วยให้คนจะตายรอดตายได้ ด้วยอำนาจของจิต ที่เราได้แผ่กรุณาไปเพราะฉะนั้นวิธีวางใจอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญ ในทางปฏิบัตินั้น ผู้ที่มีกรุณาสูง หรือแผ่กรุณาไปในบุคคลอื่นมาก ย่อมมีจิตใจสงบเยือกเย็นและเราเนี่ยไม่ต้องไปเป็นทุกข์เห็นใครเป็นทุกข์ก็ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ที่เขาได้รับอยู่การตั้งจิตอย่างนี้เป็นการดีแล้วก็มีหลักปฏิบัติแบบนี้ง่ายๆส่วนวิธีที่เราจะปฏิบัตินั้นเราอาจจะปฏิบัติตามนัยยะของการแผ่เมตตาก็ได้เช่นอาจจะแผ่ไปตามทิศทั้งสิบเช่นทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ทิศเบื้องบนเบื้องต่ำเราอาจจะแผ่ไปได้ เมื่อเราแผ่ไปแล้วสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเป็นทุกข์เขาก็จะพ้นจากทุกข์ได้ จิตของเราก็จะสงบลงเนี่ยวิธีแผ่หรือถ้าจะแผ่เจาะจง เป็นโอทิสพรณาก็ได้ เช่นสัพเพสตา สัพเพปานา ทุกขามุจจันตุ สัพเพภูตาทุกขามุจจันตุสัพเพปุคราทุกขามุจจันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปนาทุกขามุจจันตุอย่างเนี้ยคือเราอาจจะแผ่ไปเฉพาะคนขอให้คนคนนั้นขอให้ผู้นั้น พ้นจากทุกข์เถิดมีทุกข์อย่างไรขอให้เขาพ้นจากทุกข์เถิดแล้วเราก็แผ่กรุณาไปให้ ตั้งใจแผ่ก็เป็นการช่วยเหลือคนที่เป็นทุกข์ให้พ้นจากทุกข์อันหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นวิธีเจริญกรุณากรรมฐาน หรือเป็นพรหมวิหารธรรมกรรมฐาน ที่เราควรจะฝึกกันไว้ถ้าเราแผ่ไปโดยไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ ก็เป็นอัปปมัญญา คือไม่มีประมาณละ เรามีความสงสารต่อสรรพสัตว์เนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีขอบเขต มุ่งที่จะให้สัตว์ทั้งหลายที่เขาเป็นทุกข์นั้นพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิดทุกคนก็จะพ้นไปจากความทุกข์พยันตรายต่างๆได้ อำนาจจิตของคนเนี่ยถ้าหากว่าฝึกฝนไว้ดีแล้ว ก็เป็นประโยชน์ ถ้าเรารู้จักใช้มันก็เป็นประโยชน์อำนาจบางอย่างพลังงานบางอย่างที่เราเอามาใช้ประหัตประหารกันหรือเอามาใช้ที่เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์อย่างมหาศาล ถ้าใช้ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ประหัตประหารกันได้อย่างมหาศาล อำนาจของจิตก็เหมือนกัน ถ้าเราใช้อำนาจของจิตไปในทางที่ไม่ถูกมากๆมันก็เป็นผลร้ายแก่โลกมนุษย์เนี่ยอย่างมหาศาล แต่ถ้าเราใช้พลังจิตไปในทางที่เป็นกุศลมากๆมันก็เกิดผลดีแก่โลกมนุษย์เนี่ยอย่างมหาศาลเหมือนกัน ท่านจึงกล่าวว่าสาเหตุแห่งความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเกิดมาจากอำนาจจิตของมนุษย์ที่เป็นอกุศล ท่านบอกถ้ายุคใดสมัยใดบุคคลมีราคะแรงกล้ามาก จิตของบุคคลหมกมุ่นอยู่แต่ในกามารมณ์ ยุคนั้นสมัยนั้น ฝนก็จะแรง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาล เราจะเกิดความทุกข์อะไรบ้าง เพียงแค่จิตของเราไม่ดีเท่านั้น มันจะเกิดความทุกข์มากมาย เช่นข้าวกล้าในนาพืชผลทางเกษตรจะได้ลดน้อยลง เมื่อพืชผลทางเกษตรลดน้อยลงคนก็จะอดอยากยากจน เมื่ออดอยากยากจนมันก็เป็นปัญหาสังคมติดตามมา จะต้องปล้นสะดมกันจี้กันเบียดเบียนกัน เป็นความทุกข์ที่ผูกพันเป็นสายโซ่ เพียงแต่เราทำจิตของเราไม่ดีเท่านั้น เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าแก้ที่จิตได้สำเร็จก็เท่ากับเราแก้ปัญหาทั้งปวงเนี่ยได้สำเร็จ ก็ขอให้เราเนี่ยช่วยกันเสริมสร้างพลังจิตที่เป็นกุศลเหล่านี้ให้มากขึ้น เราแผ่กรุณาไปทั่วประเทศทั่วโลกมันก็จะอาจจะเป็นเครื่องช่วยบรรเทาความทุกข์ทรมานของสรรพสัตว์ที่ได้รับแต่ละมุมโลกเนี่ยให้ลดน้อยถอยลง หรือถ้าแผ่กรุณาไปมากๆสงครามทั้งหลายที่กำลังรบราฆ่าฟันกันก็จะสงบระงับลงได้ด้วยอำนาจจิตของเราที่เป็นกุศลแผ่กรุณาเหล่านี้ไปให้แล้วมันก็จะพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวง ที่แต่ละท่านจะพึงได้รับนี่เป็น หลักปฏิบัติ ส่วนในด้านที่จะทำให้เกิดฌาน บุคคลที่เจริญกรุณาอยู่เสมอเนี่ยจิตจะสงบลงตามลำดับเมื่อจิตสงบลงตามลำดับแล้วนิวรธรรมทั้งหลายก็จะเบาบางลงแล้วก็อาจจะถูกขจัดไปด้วยอำนาจขององค์ฌานองค์ใดองค์หนึ่งในที่สุดได้ และเมื่อนั้นจิตก็จะบรรลุถึงซึ่งอัปปนาสมาธิ ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยบรรลุถึงซึ่ง สมาธิขั้นสูงขึ้นไป นี่เป็นผลที่เราได้จากการเจริญ กรุณาส่วนผู้ที่ยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนั้น ท่านกล่าวว่าย่อมมีสุคติเป็นไปในเบื้องหน้าชั้นสูงสุดก็อาจจะได้เกิดในพรหมโลกด้วยอำนาจของกรุณาธรรม แต่ว่าขั้นธรรมดาเนี่ยก็ขอให้เราได้ฝึกฝนเอาไว้ฝึกเอาไว้อยู่เสมอก็จะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานี้ ไม่นิ่งดูดายเมื่อเราเห็นคนอื่นเป็นทุกข์พอจะช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือกันแล้วก็ไม่เห็นความทุกข์ของคนอื่นเป็นของสนุกแต่เห็นว่าเป็นของที่ควรจะช่วยเหลือกัน ช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้อย่าเห็นเป็นของสนุก เห็นคนอื่นเขาวิบัติก็อย่าคิดว่าเป็นของสนุกสนาน เห็นคนอื่นเขาทะเลาะกันก็อย่าเห็นว่าเป็นของสนุก เราจะต้องช่วยเหลือปลดเปลื้องทุกข์ของคนอื่นเหล่านั้นให้หมดไปเสียถ้าเราไม่เสริมสร้างกำลังใจเช่นนี้ขึ้นแล้วโลกมนุษย์นี้จะวุ่นวายมากขึ้นเพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ศึกษาพยายามปฏิบัติ แต่ท่านที่สนใจก็พยายามปฏิบัติอย่างนี้และใช้อำนาจจิตอันเนี้ยแผ่ไปให้มาก เชื่อว่าความร่มเย็นเป็นสุขก็คงจะเกิดขึ้นแก่สังคมมนุษย์โดยทั่วไปวันนี้ <coughs> อาตมาขอบรรยายเฉพาะในเรื่องของกรุณา แล้วก็ ยังมีหลักปฏิบัติอีกสองหลักคือมุทิตากับอุเบกขาซึ่งจะได้มาบรรยายในวันอาทิตย์หน้าต่อไป วันอาทิตย์นี้ขอยุติการบรรยายลงไว้